สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้น้องข้าวฟ่างจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ดูดูเขาถือถุง ดูเขาถือถุง จะไปซื้อกับข้าวที่อาสด้านะคะ <laughs> ดูถือถุง ขอบคุณสำหรับ สับตะไคร้หนึ่งร้อยยี่สิบสองคนนะคะ แล้วก็ยอดวิวทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา ดูน้องข้าวฟ่าง ขอบคุณมากๆค่ะ ไปสิลูก ไหนรถเราอยู่ไหนลูกรถเราอยู่ไหน เขาจะถือของเขาเอง ไอจะถือถุงให้เขา เขาไม่ให้ถือ เขาจะถือของเขาเอง ฉลาดจะตาย <laughs> เขาพ่อลูกแดงเหมือนกันเลยนะ ไม่ได้นัดกันนะ <laughs> ไม่ได้นัดกันนะแต่พ่อลูกใส่สีแดงเหมือนกันเลย <laughs> ไม่เพิ่งเพิ่งสังเกต <laughs> มามา
Uh, can you get in?
ฟินิชใช่ป่ะ
Uh-huh. Can you get in?
บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ